สวัสดีจ้า สำบายดีพี่น้อง Hello everybody จอ Hello 大家好，又見到金婆婆啦啊！金婆婆嚟食飯啦，好耐冇見啦，幾日冇見啦，有冇掛住我啊？大家，我掛住你啊吓！ก็หลายวันแล้วไม่ได้ออกมานะคะ หลายวันแล้วไม่ได้ออกมา ก็วันนี้ก็ถือโอกาสออกมากินข้าวนะคะ มาเด้อมาจ้ะ วันนี้มีต้มปลานิลจ้า ต้มปลานิล ต้มปลานิลจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ นำกันจ้า มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวต้มปลานิลจ้า กินก็กินไม่ค่อยเป็นหรอก มันมีก้าง มากินข้าวจ้า ต้มปลานิลแซ่บๆ ทำเป็นแต่กินไม่ค่อยจะเป็น ฉันกินอะไรที่มีก้างไม่ค่อยจะเป็นจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน มาเด้อ Come to eat with me, everybody. Today I have fish soup. I have fish soup. Spicy. ต้มยำ ต้มยำ fish. วันนี้ก็จะมีต้มปลานิลใส่ใบสะแหน่นะคะ ต้มยำ ต้มปลานิลใส่ใบสะแหน่จ้า กินก้างแกะก้างไม่ค่อยเป็นหรอกพี่น้องเอ้ย กลัวก้าง น้ำต้มยำแซ่บๆ โอ้ย แซ่บหลาย วันนี้ก็อยู่ไม่นานนะคะ วันนี้มากินข้าวเช้า มากินข้าวเช้า กินข้าวเช้าจ้า ไม่ใช่กินข้าวเที่ยง กินข้าวเช้า วันนี้ตื่นแต่เช้าจ้ะ วันนี้ตื่นตี 5 ครึ่งจ้ะวันนี้ 今日早起身啊！早起身啊，快啲做晒啲嘢啦，咁啊可以嚟食嘢啦吓，整下嘢食啊，做家務啊。
วันนี้อยู่ไม่นานด้วยจ้ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก อยู่บ้านนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก นี่เดี๋ยวนี้ฉันทำคลิปกิน ฉันนั่งไม่ค่อยได้นานเลยเดี๋ยวนี้ กินแล้วก็รีบๆ ไป อย่านั่งสัก 10 นาทีก็ไปละ ต้มปลานิลจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ต้มปลานิลใส่ใบสะระแหน่ แซ่บๆ เปรี้ยวๆ มันๆ เผ็ดๆ เค็มพอดี ต้มปลานิลนะ ต้มปลา ใส่มะขามเปียกไป อยู่ไม่ถึง 10 นาทีก็จะไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย 今日嚟食呢個魚湯，魚湯飯，魚湯。今日整嗰隻魚湯啊，辣辣酸酸，辣辣酸酸嘅啲湯啊，落咗呢個薄荷葉落去整啲湯，泰式。要嚟送飯好好食㗎。
อยู่ 10 นาทีก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ จะเอาน้ำก่อน เผ็ดและเผ็ดเผ็ดเผ็ด spicy fish soup ต้มยำ fish soup ไม่ว่างมา2-3 วัน <coughs> แม่ยายทองม้วนก็ไม่ได้ออกมา2-3 วันแล้วเด้อ เมื่อวานวันหยุด เมื่อวานก็ไปทำบุญ เมื่อวานนี้ฉันไปทำบุญมา ฉันไปวัด วัดไทยที่ฮ่องกง ฉันไปทำบุญทอดผ้าป่า กฐินผ้าป่า ฉันไปทอดกฐินผ้าป่ามาเมื่อวานนี้ เมื่อวันเสาร์ฉันก็ไม่ได้ทำคลิป ฉันก็ไม่ว่างทำคลิป เมื่อวันนู้นฉันก็ไม่ว่างทำคลิปนะวันนั้นอ่ะ เออ ฉันไม่ได้ออกมา2-3 วันแล้ว ไม่ว่างจ้า สำหรับใครที่เข้ามาดูให้เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอยู่เป็นหมู่กันจ้าอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันไปไหนเด้อจ้า <laughs> ก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆ ก็ลองดูช่วงหน้าหนาวก่อนนะ หน้าหนาวจะได้ออกไปไหนหรือเปล่า จะได้ออกไปนอกสถานที่หรือเปล่า ถ้าออกไปนอกสถานที่ก็จะได้ไปถ่ายให้ดูใช่ไหมล่ะ ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็อยู่แต่บ้านนี่แหละก็ทำกับข้าวมั่งทำคลิปกินมั่งทำคลิปสนุกสนานมั่งตามเรื่องตามราว ก็อย่างนี้แหละจ้ะพี่น้อง ชีวิตแม่บ้าน ฉันเป็นแม่บ้าน ฉันจะไปไหนได้เนาะ วันๆ ก็อยู่แต่บ้านนี่แหละจ้า จะได้ออกไปไหน ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อยู่เป็นหมู่กัน อยู่เป็นเพื่อนกันจ้า สำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ 邊個生日祝你生日快樂啦，身體健康啦，運多啲錢啦，做生意生意興隆啦，最緊要開心心啦，嚇！個個都勤勤力力啊，咁樣做嘢咯，賺多啲錢啦嚇。我ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เรียนหนังสือก็ขอให้เรียนหนังสือให้เก่งๆ นะ ใครที่ทำธุรกิจและธุรกิจค้าขายก็ขอให้กำไรเยอะๆ จ้า ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ขอให้มีโชคมีลาภจ้า มา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วจะเอาไว้โอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่ วันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะวันนี้นะ วันนี้ฉันทำคลิปฉันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่วันนี้นะ มาแบบรีบๆ รีบๆ จ้ะ <laughs> รีบกินก็รีบไปจ้ะพี่น้อง ไม่ได้ทำอะไรแหละ วันนี้ฉัน คือไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ไม่รู้จะทำอะไร ก็ออกมากินต้มปลาแล้วก็ออกมากินข้าว ก็มีกับข้าว ก็จะทำกับข้าว เย็นนี้ก็จะมีกับข้าวนะคะ รอดู ถ้าใครชอบคลิปทำกับข้าวก็รอดูแล้วกันนะคะ บางทีก็ทำคลิปแบบว่าเข้ามาทักทายสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยๆ ไปเปื่อยๆ แล้วจ้ะ จ้า แค่นี้แล้วจ้ะ ไปก่อนแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า